มาพี่น้องมาอยู่กับผมอีกแล้วมื้อนี้มาผู้เดียวน้องรักกลับบ้านตำบักหุงพี่น้อง บรรยากาศน้ำมะแรงเบิ่งพี่บกเขือเรียนในในต้นก็มีเลยพี่น้องนี่สดๆเลย สวัสดีครับสวัสดีอยู่กับผมอีกแล้วเฮียตั้มหำต่ง Channel อยู่จังหวัดใดก็คอมเมนต์มาเนี่ยเด้อครับตำสดๆให้พี่น้องเบิ่งเลยนี่ตำบักหุงอีกแล้วกินผู้เดียว นี่โคกใหญ่ๆนี่อยู่บ้านแม่นุชพ่อเยี่ยมมาเนี่ยใส่ผู้เดียวเลย นี่ อือหือหอมเป็นตาแซ่บ บรรยากาศยามมื้อแลงพักในสวน สวนมีหอดต้นสมุนไพรอืมนั่นว่าแต่ตัวแซ่บผู้เดียวก็แซ่บมากินน้ำกันพี่น้องมื้อนี้ผมจะกินให้พี่น้องเบิ่งอื้อสดๆเลยอู้อู้อมโอกันรถล่มขี่รถส้นง้อเขาอู้อู้อู้นี่อื้อหือมาพี่น้อง นี่ ใส่ผู้เดียวเลยตำบักหุงยังหมดแรงอือหือเขากินคำใหญ่ได้เขากินผู้เดียวพี่น้องเขาไม่ได้กินกับไผรับชมอยู่จังหวัดใดแน่ก็คอมเมนต์บอกหน่อยเด้อครับนี่อือหือแซ่บพี่น้องอืมเดี๋ยวสิกปลาแดกเป็นโตผมนะมาบ้าน กลับมาบ้านน้องรักเมียบ้านนี้หนี้จาก เขาคลิปผู้เดียวมาเนี่ยอืมปลาแดกพี่น้องเอ้ยอืมโอ้เผ็ดอยู่ตัวล่ะอือหืออื้อหือตะเวนกำลังตกพี่น้อง คือเก่าอยู่ไห้อยู่หน้าเฮ้ย สุดแล้วได้ขีกปลาแดกนะพุ่นผู้ใดบ่ได้กินบ่เคยกินปลาแดก ถือว่าพลาดเด้อครับแห้งย่างแบบใส่ใบตองหอมๆอื้อหือ อื้อหือ สุดยอด อืม มากินน้ำกันครับพี่น้อง ยกไก่ยกไก่ อืมมาเอาวะ กระปุ่น อืม พี่น้อง พ่อใบช้ำนี่แหละพี่น้องเอามากินโชว์พี่น้องเด้อ การกระทำใดว่าจาใดบ่สุภาพขอโทษขออภัยได้ขอบคุณทุกคนในการติดตามนะครับขอบคุณทุกคนในการสนับสนุน มื้อนี้เอาผู้เดียวสวบผู้เดียวพี่น้อง อื้อหือ มื้อนี้สวัสดีครับ